สวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับบางแล้วครับบังตีขยี้หลังเกมนะฮะว่า
สวัสดีครับ ขยี้ หลังเกมวันนี้หลังเกม
เกมเราก็คุยกันเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับศึกฟุตบอล
คาราบาว
รอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับนะครับเป็นลีกคัพของทางฝั่งอังกฤษ ก็ได้ผู้ชนะไปแล้วนะครับเป็นทีมดังแห่งย่านเมอร์ซี่ไซด์แอนฟิลด์ก็คือ LIVERPOOL นั่นเองนะครับดีใจด้วยนะครับ
LIVERPOOL ล
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยกับแฟนหงส์ด้วยครับ
แฟนหงส์ด้วยครับยินดีด้วย
นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนแฟนหง
โอ้โหดึกนะฮะ
ครับ
มาคุยกันเรื่องนี้ เมื่อคืนโอ้โห moment มีหลายอย่างพี่ตี
ใช้จังหวะนะ
จังหวะนะจริงๆแล้วเนี่ยผมมองดูจริงๆแล้วเชลซีเนี่ย น่าจะเป็นทีมที่มีโอกาสที่จะได้ทำประตูแล้วคว้าแชมป์มากกว่านะ
ใช่ ใช่ใช่จังหวะจังหวะเยอะดีเยอะมากแต่ว่าหน้าไม่คม
จริงไหมตี นะ ไม่คมคือเกมเนี่ยมันผิดไปจากที่เราวิเคราะห์กันคิดว่าอาจจะตึง
อ่าฮะ
กันแม่งใส่กันเลย
ใส่
พอใส่กันเสร็จปั๊บ
บุกไปบุกมา
มีเชลซีได้ก่อนจังหวะลูกที่ว่ายิงไปโดยราฮีมสเตอร์ริง
อ่าใช่ สเตอร์ลิง ผมอุตส่าห์ดีใจนึกว่าทายคนพิมพ์สกอร์ถูก
ดูใน VAR ภาพที่ตัดมาผมมองว่าไม่ล้ำนะ
มันลืมตัดเล็บนิ้วโป้งตีนมันล้ำนิดหนึ่ง
หรอเหมือนไหล่โคนาเต้ในภาพที่ตอนตีลายมันเหมือนกับมันสูงกว่าหรือเปล่าผมหรือว่าภาพมันไม่ชัดนะผมไม่แน่ใจ
อ่าฮะ มันล้ำนิ้วโป้งเขาว่า
นะครับ นิดเดียวนะฮะนิดเดียว
นิดเดียวใช่ใช่
แล้วก็มาเดินลูกเวอร์จิลฟันได
ครับ อันนั้นก็ โดยฟันได้เองไม่ล้ำแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอะล้ำ
ไม่ล้ำแต่เป็นลูกลักษณะการฟาวโดยฟันไดมือไปคว้ากับ
ใช่ อ๋อ
คอนเนอร์ก่อนแล้วคอนเนอร์เนี่ยเหมือนกับเสียจังหวะไปโดนทางวาตารุเอนโดยืนขวาง บล็อกไลน์ไว้ให้ฟานไดขึ้นไปหม่งได้เขามองเป็นอย่างนั้นครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนฟานไดกับไอตัวคอนเนอร์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่เลย
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
แล้ววาตารุเอนโดเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปยืนขวาง
อ่าฮะ
ซึ่งผมมองว่าแม่งหายกัน
อ่า โอเค
แต่ moment หลังจากนั้นพี่ตี
อ่าฮะ
ท้ายเกมเชลซีเป็นไง
เกือบได้เกือบได้เหมือนกันนะ
นะ
อ่าฮะ
กาลาเกอร์นะหลุดไปกี่ท่อสองรอบลูกนั้นโอ้โหนะ
อ่าฮะ สองรอบน่าจะเข้าไปม้วนอยู่ทำไมก็ไม่รู้
ใช่โคพาเมอร์ก็น่าได้เคเลเฮอร์แม่งปัด
ใช่ ใช่ ใช่
ครึ่งแรก น่าดูแล้วมีเอนโซอีกจังหวะหนึ่งไปต่อลูกส้นดูดิ
ใช่ เออโห
เบิ้ลคืนหลังยิงโล่งเลยแต่เมื่อคืนนี้ใครมองว่าฟานไดเป็น
ตอกแล้วก็อือหือ โอ้
man of the match ผมมองว่าเคเลเฮอร์นะ
อ่าฮะ
ผมมองเคเลเฮอร์นะเคเลเฮอร์ช่วยได้เยอะครับ
ก็เซฟหลายลูกอยู่
เซฟให้ลูกเลยครับเซฟเยอะกว่าฝั่งของไอ้เปโตวิชอีก
ใช่ใช่
เปโตวิชก็เซฟแต่เซฟน้อยกว่าเคเลเฮอร์
ใช่ใช่ อ่าฮะ
นะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องยอมให้เขาเลยแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้น่าจะเป็นของเขาเลยนะในส่วนของ moment การเล่นนะครับ ทีนี้มาดู ข้อมูลหลังเกมเขาบอกว่าหลังจากจบเกมเมื่อวานนะครับพี่ตีครับ LIVERPOOL นะครับโดยการนำของเยอร์เกนคล็อปนะครับสร้างสถิติสุดยอดเยี่ยมนะครับหลังเอาชนะเชลซีแล้วก็คว้าแชมป์คาราบาวครับมาสมัยที่10มาครองได้
อ่าฮะ
นะครับ
โอ้ทางคือสุด
การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับหรือลีกครับของฤดูกาล 2020 หรือ 23 เนี่ย เอาชิงชนะเลิศเมื่อวานเนี่ยครับ วันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ที่เวมบลีย์สเตเดียมเราของประเทศอังกฤษนะฮะ
อ่าฮะ
เวอร์จิลฟันไดอย่างที่เราเห็นกันเราดูกันนั้นเที่ยงคืนตีหนึ่ง เป็นคนทำประตูให้ LIVERPOOL เฉือนชนะเชลซีไปได้1-0ครับ
นะฮะ
ส่งผลให้เยอร์เกนคล็อปนะครับพาทีมหงแดงเนี่ยคว้าแชมป์คาราบาวครับสมัยที่ประคองทันทีเลย
อือฮึ
นะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ในการคว้าทีมเลยนะครับจากการเปิดเผยของออปต้ามีสถิติตัวเลขน่าสนใจอย่างนี้ครับพี่ตี
อือฮะครับ
118 118เนี่ยประตูชัยของ LIVERPOL จากการหม่งของวิร์จิลฟานไดค์ในนาทีที่118เนี่ยเป็นประตูชัยล่าสุดที่ทำได้ในรอบชิงชนะเลิศของคาราบาวครับ หรือลีกครับนับตั้งแต่ไบรอันลิตเติ้ลของแอสตันวิลล่าทำไว้ในปี
ร้อย
1977 เลยนะ
อ๋อ
ในนาทีที่119คือ
จะหมดเวลาเลย
ทำประตูใช่ครับช่วงจะหมดเวลานี่คือเป็นประตูที่เป็นที่ช้าที่สุดในช่วงต่อเวลาแต่อาจจะไม่ช้าที่สุดเพราะช้าที่สุดเป็นปี
อืม
1977 ของไบรอันลิตเติ้ลของวิลล่าที่ทำไว้
อ๋อ
นาทีที่119กับเอเวอร์ตัน
ยิงปุ๊บก็เคลียร์หมดเวลาเลยอืม
นะ ใช่ครับใช่ครับแล้ว10นะ คือเลข10เนี่ย LIVERPOL เนี่ยคว้าแชมป์ลีกครับเป็นครั้งที่10ที่แจ้งไปนะครับซึ่งมากสุดใน
สูงกว่าแมนยูไหมเนี่ย
แมนยูเขาไม่เน้นลีกครับเขาเน้นพรีเมียร์ลีก
อ๋อ อ๋อเหรอนี่เน้นแล้วนะเนี่ย
ครับ เน้น
เนี่ย
คือจริงๆเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะตกต่ำอันนี้พาดพิงหน่อย
หยอกหยอกหยอก
อาจจะตกต่ำจริง อาจจะตกต่ำจริงแต่ต้องคือมันปฏิเสธไม่ได้
เออ
ในช่วงยุค 90 เนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนจากดิวิชั่น1อังกฤษเป็นพรีเมียร์ลีกขึ้นมาเนี่ยแม่งไร้เทียมทาน
ผมแค้นแมนยูมาก
ไร้เทียมทานจริงครับ
ปี 9687ด้วย
แล้วก็คืออาจจะแค้นตอนที่เขาไปเอาไอแอนดี้โคมาใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่แอนดี้โคพี่สักกระเบือมานะฮะมาอยู่แมนยูก็เป็นสักกระเบือเลยเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนเดี๋ยวจะเยอะไปนะครับ
ข้าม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 
LIVERPOL คว้าแชมป์เป็นครั้งที่10นะครับในการคว้าแชมป์ลีกครับซึ่งมากสุดในบรรดาทีมในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันโดยแชมป์จำนวน2สมัยเนี่ยเกิดขึ้นภายใต้การคุมทีมของเยอร์เกนคล็อป
กี่ครั้ง
2ครั้งครับ
สองครั้งอืม
โดยมีเพียงบ๊อบเพสลีย์นะครับซึ่งเป็นบรมาจารย์กุนซือของ LIVERPOL เลยนะที่มีอนุสาวรีย์ตั้งอยู่บนแอนฟิลด์เนี่ย เป็นคนคุมทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้3สมัยเยอะที่สุดและนั่นคือ
ถ้าครอปอยู่น่าจะได้เกินอ่ะที่ทำไม่ออก
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันด้วยผมมองอย่างนี้ที่ผมบอกว่าประกาศออกเนี่ยเพราะมันต้องการสร้างแรงกดดันหรือแรงจูงใจหรือโมเมนตัมในการเล่นของบรรดาลูกทีมเพื่อให้สามารถคว้าแชมป์ให้ได้3แชมป์หรือ4แชมป์ให้ได้นะครับแล้วจะปิดฉากอย่างสวยงามอันนี้คือที่ผมคิดนะแต่ผมไม่รู้เน้นหรือเปล่าทีนี้13เนี่ย
อือฮึ
มีเลข13เกิดขึ้นในส่วนของการเล่นครับ คือควินเคเลเฮอร์เนี่ยฮะไม่เสียประตูในนัดชิงชนะเลิศให้กับ LIVERPOL เนี่ย ในเกมพบกับเชลซีทั้ง2นัดโดยการยิงเข้ากรอบ13ครั้งเขาสามารถเซฟได้หมดเลย จากเมื่อวานนะที่เห็นนะ
สุดยอดเซฟคลีนสวยด้วยใช่
แล้วผมมองมาจังหวะแม่งก็ตรงตัวด้วยคือมันยืนตำแหน่งดี
นะฮะ
แต่ลูกโคพาเมอร์ยังไงต้องหาย
ใช่
ถูกไหมพี่ตี
อืม
ไม่หายเสร็จปั๊บแล้วมาโดนซ้ำโดนวาตารุเอนโดแม่งสึกไปสกัดพอดีแล้วมันข้ามคานเขาบอกว่าคนภาคบอกว่าเป็นเคเลเฮอร์ปัดลูก2จริงๆไม่ใช่นะไปดูไฮไลท์เป็นวาตารุเอนโดอ่ะไปยืนถีบฮะบล็อกบอลออกข้ามคานไปเลยนะ
ใช่ ไวเกินนะ
แล้วก็3เนี่ยเจเดนแดนคือดาวรุ่งกองหน้ารุ่น18ปีที่ลงมาเนี่ยกับบ๊อบบี้คลาร์กแล้วก็เจมส์แมคคอนเนอร์เนี่ยอายุ19ปีเนี่ยต่างลงเล่นกับ LIVERPOL ในนัดชิงชนะเลิศกลายเป็นนักเตะเยาวชนจำนวนมากที่สุดที่ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศลีกครับให้กับทีมนับตั้งแต่อาร์เซนอลเคยส่งลงสนามในปี 2550 ได้แก่ทีโอวอลคอตเชสฟาเบรกาสและก็เดนิสันและตาราโอเล่นะครับ
อ๋อนะ
นี่คือสกู๊ปเกร็ดๆเล็กน้อยๆในส่วนของข้อมูลจากเมื่อวานก็ชื่นมื่นกันไปนะครับเด็กผีนะครับแหมเมื่อวานนี้มีเฟสเด็กสิงห์สำอางนะครับเชลซีมีมาเซลอ๋อต่อให้ผมเหรอเอาเด็กมาลงผมมองระยะว่า
นะมีแซวด้วย
เอา มีเอาสดมาบดความแก่
แม่
ผมมองนะเด็กมันมาเล่นแล้วก็ ในเรื่องของเมื่อวานนี้ครับเด่นสุดของทางเชลซีเนี่ยผมมองเป็นตัวนี่ฮะเป็นตัว อะไรนะมอยเซอร์ไกเซโด เห็นละเห็นของแล้วเลยดูไม่รู้ว่าอ๋อทำไม ถึงอยากได้คว้าตัวกันมากก็คือโอ้โหทรงการเล่นนี่ยืนเหมือนคอสมาเกเลเล่เอ็นโกโลกองเต้ เป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเป็นตัวโอ้โหตัวโฮบอลตัวคุม dynamic เกมช้าเกมเร็ว คือเป็นตัวคัตเอาท์ก่อนถึงหน้าลายคู่ต่อหน้าลายอันตรายเลยครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นผลแต่เมื่อวานนี้เด่นนะเด่นแล้วก็ตัดเกมในช่วงต้นครึ่งแรกของ LIVERPOLL ได้อยู่หมัดแม็กอลิสเตอร์นี่ต้องบอกเลยว่า ขายพริกสงไม่ออกเลยนะแม็กอลิสเตอร์เพราะว่าเล่นเบาไปเจอไคเซโดเล่นไปซะอยู่เลยนะครับก็ตามที่เห็นนะฮะเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอก แข่งเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะมา เยาะเย้ยถักถางดีใจกันด้วยนะครับ
นิดนิดหน่อยนิดหน่อยนะ
ซึ่งทางเชลซีเนี่ยผมมองว่าเขาไม่ค่อยยี่หละหรอกเพราะเขาเป็นทีมเงินถุงเงินถังอยู่แล้วเงินรวยมันจะแตกต่างจากแมนยูซึ่งตอนนี้กำลังจะเป็นทีมถังแตกน่าสงสารนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ กระแสไล่เอริกเทนฮากสูงมาก
อืม
สูงมากผมมองว่าถ้าเทนฮากไปเนี่ย ใครแม่งก็ไม่กล้าเข้ามาแล้วนะ
ใช่ไหมครับ
เทนฮากนี่ถือว่า น้องๆเซอร์เลยนะ
อืม
มูรินโญ่กลับมาผมว่าก็ไม่เหมือนเดิม
มูรินโญ่ไม่ได้มูรินโญ่ไม่ได้
แมนยูจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ มีปัญหาคือในเรื่องของผมว่าเป็นในเรื่องของภายในมากกว่า ไม่ใช่เรื่องของการเล่นไม่ใช่เรื่องของตัวนักเตะหรือไม่ใช่เรื่องของอะไร ในเรื่องของการบริหารจัดการภายในผมว่ามีปัญหา เพราะสังเกตได้เลยแมนยูนะฮะลงทุนในการทำทีมแต่ละปีละปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า100 ล้านปอนด์นะครับ
เยอะเยอะเหมือนกันนะเยอะ
คือสมัยเซอร์เนี่ยไม่มีนะอย่างนี้
ปั่นเอาอะ
มีอย่างเดียวคือที่เห็นแพงคือกองโตน่าตอนซื้อเอริกเดอะคิงมาเนี่ยคือถือว่าแพงแล้ว
อีกตัว
นะครับอีกตัวหนึ่ง
เวลอนเวลอน
เวลอนก็แพง
อืมแพง
แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์แอนดี้โคก็แพงนะแต่ก็ยังทนซื้อให้เล่นจนเกิดประโยชน์เมื่อมาเจอกันไว้ยอก
แพง อืม ดำคู่เลย
โรนัลโดก็แพง
อ้าว
คริสเตียโนโรนัลโด
แต่ก็ได้กำไร
แต่ก็ได้กำไรครับใช่ครับตอนนี้ก็แมนยูก็ลุ้นนะครับผมอยากให้เขาแข็งแกร่งเพื่อว่าจะได้เป็นคู่แข่ง
อืม
ที่เวลาเจอศึกแดงเดือดเนี่ยมันจะได้สมน้ำสมเนื้อสูสีกันหน่อย
จะได้สนุกนะ
จะได้สนุกใช่ครับจะได้สนุก
ไม่ได้ไม่ใช่โดนยิง5-6-0นึง
คื อเราต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่ให้เกียรติกัน
ใช่
นะครับไม่ได้ว่า จะไป เยาะเย้ยหรือซ้ำเติมก็อยากให้เขาแข็งแกร่งและได้กลับมาอยู่ในศึกแดงเดือด ที่สนุกสนานแต่เชื่อไหมว่าที่อังกฤษพี่ตี แมนยูกับ LIVERPOLL เนี่ยไม่หนักเท่าแมนยูกับลีดหรือแมนยูกับนิวคาสเซิลนะ
อ๋อ
ที่อังกฤษเขาค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็แมนยูกับแมนซีเนี่ยไม่ได้ว่ามาแบบอวยเชียร์กันเหมือนในประเทศไทยนะไม่ใช่นะเขาไม่มีการมานั่งเชียร์ให้กันนะ
อืม อืม
อย่างสมมติแมนซีจะได้แชมป์อย่างเงี้ย แมนยูเจอกับอันนี้อย่างเงี้ยไปนั่งเชียร์กันอะไรกันไม่มีนะ
อ๋อ
คือเขาเป็นอริร่วมมือคือเขาชัดเจน
อ๋อ
นะครับ
ไม่เชียร์ใคร
ไม่เชียร์กันครับคือต่างคนต่างเชียร์คุณแดงคุณก็แดงคุณฟ้าคุณก็ฟ้าเลยเขาเป็นคนชัดเจน
อ๋อ
นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวล
ครับ
ในส่วนพี่ตี วิเคราะห์เกมเมื่อคืนนี้
<laughs> ผิด โอ้ตอนแรกสเตอร์ลิงยิงอุตส่าห์ดีใจนึกว่าแม่น
เนาะ
ไม่เป็นไร
นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือมันก็ออกไปลูกเสมอไปนะครับเมื่อคืนนี้ ใครแทงต่อ
เสียครึ่ง
ใครแทงรอง
ได้ครึ่ง แต่ไม่แนะนำให้เล่น
<laughs> ไม่แนะนำไม่เล่นใช่ไหมฮะไม่แนะนำไม่เล่น
ก็ตามเราตายทุกตัว
ตายทุกตัวตามเครื่องหมายการค้าฮะ
ครับ
ถ้าตามไปตายทุกตัวอ่ะโอเควันนี้มีอะไรรีวิวไหมพี่เต๋
มี เวสต์แฮมกับเบรนท์ฟอร์ด
เป็นบอลคู่ตกค้างนะครับ
ใช่ใช่ครับ
บอลคู่ตกค้าง
ก็มันอยู่นะ
พรีเมียร์ลีกใช่ไหม
ก็ใช่ใช่อันดับก็ห่างกันนิดหน่อยเวสต์แฮม
เวสต์แฮมอยู่ตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่ครับเวสต์แฮม
กลางๆ ประมาณ13 14มั้งอันนั้นประมาณ
เวสต์แฮมนะฮะ
นะฮะ
พี่ตี
แล้วก็
มีข้อมูลอยู่ไหม
นี่
ได้เปิดได้คุยเลย vs Brentford เนาะ
ก็ ใช่แล้วก็ เป็นฟอร์ดเบนฟอร์ดเบนฟอร์ด
โอ้วันนี้ตี 3เลยนะฮะ
ใช่
line up ยังไม่
ยังไม่มี
มีแต่ว่านี่อ่ะเดี๋ยวผมดูอ่ะมาแล้ว line up ผมเห็นแล้วครับเจอแล้ว
พอเวสต์แฮมที่10เบรนท์ฟอร์ด16
โอ้
โอ้ยสถิติแพ้รวดเหมือนกัน
โอ้
ห้านัดหลังสุดเวสต์แฮมเสมอสอง
มวยถูกคู่
เมื่อถูกคู่
มวยถูกคู่นะครับเป็นทีมที่แบบไม่มีอะไรเสีย
ครับ
ทีนี้ครับในส่วนของเวสต์แฮมอ่ะวันนี้เตะที่
อัปตันพาร์ค
อัปตันพาร์คนะครับสิงห์ถิ่นของขุนค้อนแดนใต้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอ่ะเดี๋ยวผมวันนี้พอดีมีในส่วนของผังผู้เล่นนักเตะละ เวสต์แฮมนะครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอาเรโอรานะฮะส่วน back four 4ตัวมีแอมเมชอนนะครับแล้วก็อาร์เกิร์ตนะครับคอซูมาแล้วก็ซูฟาวนะครับซูฟาวนี่เป็นตัวของ ไอ้นี่นะยูเครนป่ะซูฟาวนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็กองกลางมีอัลวาเรสกับซูเชกนะครับซูเชกนี่ก็ไอ้นู่นเหมือนกัน
เราจะไปทางนั้นน่ะ
นะครับ นะครับ
ยุโรปตะวันออก
แล้วก็มีคูดุสนะครับมีจอห์นเจมส์วอชพราวแล้วก็มีจาเรตโบเว่นนะครับตัวหน้าเป้าเป็น
นี่แหละตัวโบเว่นนี่แหละ
อันโตนิโอ นะครับอันโตนิโอนี่เพิ่งมีคอนเทนต์กับ LIVERPOOL นะที่แบบว่ามาต้องขอโทษว่า LIVERPOOL ไม่มีโอกาสจะได้แชมป์เห็นมามีไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับส่วนในส่วนผู้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเฟล็กเคนนะครับหลัง 3 ตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวเป็นคอลลินส์นะครับเป็นอาเยอร์แล้วก็เป็นมีนะครับ ส่วนในส่วนของกองกลาง 5 ตัวนะครับมีโรเจอร์โลเออร์สเลฟนะครับแล้วก็เยนเซนแล้วก็นอร์การ์ดแล้วก็ยาเนลแล้วก็เรกิลอนนะฮะหน้าคู่เป็นโทนี่กับวิลซ่านะครับ ในส่วนของสถิตินะครับขุนค้อนเนี่ยมีสถิติไม่ชนะต่อเนื่องยาวนานที่สุดเลย ถือว่าปีนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะพี่ตินะ
ใช่ใช่
ไม่ทำเนาะ
ใช่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือว่า8เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยจากการเริ่มต้นเนี่ยครับปีใหม่ขึ้นมาคือ8เกมเท่ากับปี 1992 และ1922 แล้วก็ 1997 เลยกุนซือเดวิดมอยนะครับจะได้ลูคัสบาเกต้านะครับกลับมาอยู่ในข่ายใช้งานอีกครั้งหลังจากไม่ได้ใช้งานมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับจากปัญหาการบาดเจ็บที่น่องนะครับเป็นรายของเควินฟิลิปนะครับจะติดโทษแบน1นัดหลังโดนไล่ออกจาก2ใบเหลืองเกมที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในส่วนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมตาพึ่งนะเก็บไป25แต้มซึ่งถือว่ายังน้อยกว่าคะแนนที่พวกเขาทำตกหล่นลงไปนะครับ จากสถานการณ์นี้นะที่มีสกอร์นำในฤดูกาลนี้เนี่ย26เนี่ยและมันไม่น่าแปลกใจเลยที่สถานการณ์สถิติไม่น่าประทับใจพวกนี้จะ ของพวกเขาจะสูงสุดของพวกเขาเนี่ยจะสูงที่สุดในลีกนะครับโทมัสแฟรงก์กุนซือของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดชาวเดนมาร์กเนี่ย ไม่มีปัญหาผู้เล่นจากการบาดเจ็บนะครับพี่ตี
อ๋อ
วันนี้เต็ม steam ฮะ แล้วก็เขาหวังว่าไบรอันเอมเบอร์โมแล้วก็อีธานพินน็อกเนี่ยจะ return กลับมาจากการบาดเจ็บข้อเท้าได้หลังจากผ่านช่วงเบรกทีมชาติของต้นเดือนมีนามานะครับส่วนรายชื่อผู้เล่นก็อย่างที่แจ้งไปแล้วครับวันนี้ผู้ตัดสินเป็นไซมอนฮูเปอร์วันนี้ตี 3เจอกันนะเวสต์แฮมกับเบรนท์ฟอร์ด
ครับ
ราคาก่อน อัตราต่อรอง
เวสแฮมต่อปอ
ต่อปอไม่แนะนำให้เล่น
ไม่แน่ๆเล่นได้ต่อปอ
นะสนใจติดต่อได้ <laughs> อ่ะวิเคราะห์ความน่าจะเป็นครับพี่ตี
สูสี
สูสี
ครับ
บอลแพ้กันมาทุกนัดเลยทั้งสองทีมเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันสูง นะครับแต่ด้วยความที่ว่าเล่นที่อัปตันพาร์ค
เวสแฮมฉีกนิด
ผมว่าเวสต์แฮมตั้งแต่ขายดีเคลไลท์ไปนี่มีปัญหานะพี่ตี
ๆนะฮะ
เนาะ
อ๋อ
มีปัญหาจริงมีปัญหาจริงนะครับเพราะว่าดีแคนไลท์เนี่ยพอไปอยู่อาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลแข็งแกร่งปักเลยแต่เวสต์แฮมเนี่ยหล่นตุ๊บไปเลยนะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นแล้วก็ในส่วนของ เกมรับนะครับเสียประตูง่ายไปอะไรไปเพราะไม่มีตัวบล็อกหน้าลายอย่างดีแคนไลท์ในการคุมจังหวะการเล่นนะครับรับบอลจากแดนหลังออกบอลให้แดนหน้าทำหรือคุมจังหวะเร็วช้านะครับออกบอลเร็วออกบอลช้าแล้วก็ blocking บอลที่จะก่อนจะถึงหน้าลายอันตรายของประตูตัวเองเนี่ยตัวนี้หายไปพอหายไปเสร็จปั๊บเนี่ย ตัวที่ทดแทนขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถทดแทนได้เทียบเท่าหรือว่า ทดแทนได้ พอฟัดพอเหวี่ยงกับดีแคนไลท์ที่หายไปก็เลยทำให้ผลงานของเวสต์แฮมอาจจะเป็นหนึ่งในส่วนของ ปัจจัยที่ทำให้ผลงานการแข่งหรือการเล่นสถิติการเล่นของเวสต์แฮมเนี่ย down ลงแล้วก็ไม่ค่อยจะสวยหรูแล้วก็หวือหวานักนะครับในสำหรับฤดูกาลนี้ซึ่งจริงๆเวสต์แฮมเนี่ยเป็นทีมที่ เล่นในบ้านค่อนข้างจะดุดันนะเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับถ้าใครดูติดตามบอลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเห็น นะครับในส่วนของการวิเคราะห์ก็ วันนี้อย่างที่บอกครับพี่ตีแกบอกว่าแพ้ด้วยกันมาทั้งคู่ แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่โอกาสที่เสมอก็มีแต่ด้วยความที่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยที่เล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งครับเป็นทีมที่แกร่งในบ้าน แล้วก็ ที่เด็ดที่ขาดอันโตนิโอเนี่ยผมก็ถือว่า น่าจะยัง อาจจะพอช่วยทีมได้แล้วก็จาเรตโบเว่น ก็ยังเป็นตัวทีเด็ดของทางเวสต์แฮมเขาอยู่นะครับซีซั่นที่แล้วยิงเยอะมากฮะจาเรตโบเว่นเนี่ยขึ้นสกอร์เลยครับในส่วนของการทำประตูนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยในส่วนของกองหน้าเนี่ยฮะไอเวนโทนี่กับโยอันวิสซ่าเนี่ยก็จะเป็นคู่หูแดนหน้าที่จะกระชากประตูและทำประตูให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดได้ พี่ตีมาพอดี
ครับ
ผมฝอยไปเยอะ ขอสกอร์หน่อยวันนี้สกอร์พี่ตีคิดว่าอัปตันปาร์คตี 3วันนี้ระหว่างเวสต์แฮมกับเบรนท์ฟอร์ดสกอร์จะเป็นยังไงและเกมใครจะบุกใครจะรับ
จะบุกทั้งคู่นะ
บุกใส่กันเลยนะ
ใช่ครับ
บอลคือ rate พอๆกันแม่งแพ้มาทั้งคู่เลยอันดับก็ไม่หนีกัน10กับ16ไม่ห่างกันแต่เวสต์แฮมจะได้เปรียบหน่อยเรื่องเสียงเชียร์เขาเล่นในบ้าน
ใช่เลยพอกัน ครับ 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 ใช่
สกอร์เลยฮะ
ไม่กล้าฟันธงเลย <laughs> โดนตลอด
เอาเลยไม่เป็นไรหรอกแหมเราไม่กลัวหน้าแหกอยู่แล้วคอนเทนต์เรา
แตกทุกวัน
นะครับแหกทุกวันนะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ชินท่านยังไม่ชินเหรอเราชินแล้วนะ สกอร์ฮะสกอร์
เอาเป็นเวสต์แฮมชนะ 1-0 กันแล้วกัน
1-0นะเฉือน 1-0 นะครับผมก็มองว่าเวสต์แฮมชนะ
ครับ
อาจชนะ1หรือ 2-0 เรามาลองดูกันครับว่าผลจะเป็นยังไงในการทายนะครับแล้วก็ฝากคอนเทนต์นี้ไว้ด้วยนะครับฝากเก่งหลังเกมนะครับเพราะว่าเรามาวิเคราะห์กันด้วยแล้วก็มีการรีวิวในส่วนของเกมนี้ต่อไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
Subscribe ฝากกดคอมเมนต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเราจะทำคอนเทนต์ดีๆพูดจาภาษาเฮฮาฟุตบอลตามภาษากระเดือทองคำแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ก็ขอบคุณในส่วนของสถานที่ถ่ายทำนะครับร้านมินิมาร์ท220นะฮะคอนโดอาคาร A บางอ้อเดี๋ยวอาจจะมีการ move out move on ไปถ่ายที่อื่นบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เพื่อเป็น location ไปอะไรไปวันนี้ผมกับพี่ตีขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คอนเทนต์หน้า ในส่วนของการวิเคราะห์แล้วก็ สรุปผลการแข่งขันเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะตามสไตล์เรานะฮะสองคนนะบังตีขยี้ก่อนเกมแล้วก็ขยี้หลังเกมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโดนขยี้
ขยี้